ก็ถ้าเกิดถามว่าทำไมเปลี่ยนใจก็ มีไฟอยู่แล้วถึงตัวก็ ทีน้ำแข็งไม่ค่อยมีเอามาคอมโบกับนายน้อยน่าจะ work ก็แค่นั้นมาลุยมีอยู่ 5,413 เพชรกับอีก2ลูกแก้วจะได้มาดู ไป ครั้งแรก อุ้ยค้างเลย โอเคมา เปรี้ยงคอยเสียอะไร สีม่วง skip เลย โอ้โห เริ่มแรกมันก็เอาเลยนะเริ่มแรกมันก็เล่นเลยนะ อย่าเฟC1ไปครั้งที่สองขอให้ได้เถอะอายากะนะ มา เปรี้ยงเข้าให้ขอสีทองแค่ลูกเดียวพอ โอ้โหสีม่วง skip อะไรโอ้โหหนังสือ ไป ครั้งที่สอง เปรี้ยงเข้าให้มา นี่ไงสีอะไรสีม่วง โอ้โหสิ่ง มา หาค้ายังมีอยู่ แลกให้หมด เอาให้หมด แลกให้หมดเอาไป มารอบสุดท้าย ไป ขอสีทองเถอะ โอ้โหไม่ได้ ไม่เป็นไร เกลือก็ไม่เป็นไร เอาไป โอ้หมดแล้ววะ ไม่เป็นไรเหลือนี้อยู่ ไม่เป็นไร มา ครั้งสุดท้าย ไม่ได้โอ้โห ไม่เป็นไรเราจะค่อยส่งใหม่ อะไรไปก่อน อันนี้ไปก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะ เหมือนว่าเมื่อกี้นี้ได้ตัวมา ไหนวะ อย่าเฟนี่ไง หนังสือเปลี่ยน ใส่5 ดาวไป Artifact ใส่นี้ไปก่อนก็แล้วกัน นาฬิกา ใส่ไป ถ้วย โบนัสไฟ โอ้โห กลุ่มดาวหนึ่งด้วย อัพเลย สรุปเกลือ ไม่เป็นไรโอกาสหน้ายังมี ยังเก็บเฮดทันอยู่ เดี๋ยวเกมนี้จะทำอะไรวะโอเค โอ้ยไม่ใช่ ตั้งค่าทีม ไม่เป็นไร20 วันก็เก็บให้ทันอยู่ รอ เก็บให้ทันอยู่
今回はお前の名で戦略を入れておいたぞ。
รอ โอเคอีก20 วันก็ทันอยู่น่าจะได้ประมาณ 2,000 โอเคไปละ